ถ้าเป็นสมัยก่อนพอมาตี งงนะครับนึกภาพไม่ออก ผมอยากให้เพื่อนมีความรู้สึกว่าตอนขึ้นเนี่ย สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งนะครับกับผมโปรภูมิและสถาบันกอล์ฟ My Swing Golf Center นะครับสำหรับวันนี้นะฮะเพื่อนๆโอ้ขอโทษทีนะครับต้องขออภัยเสียงไม่ค่อยจะดีเลยพอดีฝุ่นมันเยอะมากๆตอนนี้ฝุ่นในประเทศของเราเนี่ยมลภาวะมลพิษไม่ดีเลยนะครับ <coughs> แต่ก็เข้าใจได้ฮะช่วงนี้มันใกล้วาเลนไทน์แล้วคนอกหักเยอะนะครับคำว่ารักมันก็เลยกลายเป็นฝุ่นไปหมดแล้วนะฮะ
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว
<laughs> โอเคครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของการหมุนไหล่นะครับเทิร์นไหล่หมุนตัวหมุนไหล่ยังไงนะครับจะพูดให้งงทำไมเนี่ยหมุนไหล่ยังไงแล้วกันนะฮะ ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังอย่างเงี้ย โดยปกติแล้วเวลาเรา set up ตีกอล์ฟ ตัวของเรา จะพับลงแบบนี้นะครับดันก้นย่อเข่าแบบที่ทุกคนเคยได้ยินกันมานะครับและไหล่ของเรา จะมีการหมุน ทำมุม ลงไปข้างล่างแบบนี้ ตอนขึ้น backswing ไหล่ซ้ายซีกซ้าย จะต่ำกว่าซีกขวา สะโพกขวาไหล่ขวาจะสูงกว่าซีกซ้ายนะครับ ส่วนตอนลงมาจะสลับกัน สังเกตว่าไม้กอล์ฟจะเดินทางเป็นวงกลมเฉียงๆขึ้นลงแบบเดิมนะครับ ซีกขวาจะถูกกดต่ำลง และซีกซ้ายจะเหยียดสูงขึ้น ไหล่ขวา สะโพกขวาต่ำกว่า ไหล่ซ้ายสะโพกซ้าย เรื่องนี้เป็นเรื่องเบสิกผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณมีการหมุนไหล่ที่แบนเกินไปนะครับตอนจังหวะการตีตัวคุณจะยืดขึ้นนะครับซีกขวาจะไม่ถูกกดลง ตัวมันจะเจิกขึ้นมาแบบนี้นะครับซึ่งเป็นอาการสาเหตุของการตีลูกท็อป หรือว่าหน้าไม้เปิดออกขวาได้เช่นกันนะครับ หรือ ถ้าตอนขึ้น หมุนขึ้นดี แต่ตอนลง ซีกขวาไม่ถูกกดลงนะครับจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ นั่นก็เป็นสาเหตุของอาการค่อมหน้าไม้ปิดได้เช่นกันนะครับ แล้ว มีดริลอะไรที่ สามารถมาช่วยทำให้เรื่องอาการที่มันไหล่ค่อมแนวไหล่ไม่ดีหายไปได้ไหม ถ้าเป็นสมัยก่อน ผมอาจจะสอนแบบนี้ครับ ผมจะให้ลูกศิษย์ของผมเอาไม้ทาบแล้วก็ฝึกหมุนใช่ไหมเพื่อนๆ ทุกคนผมว่าร้อยทั้งร้อยเคยทำท่าเนี้ยใช่ไหม หมุนไหล่ขึ้นหมุนไหล่กลับไม้กอล์ฟชี้ลูกไว้ขึ้นลง พอมาตี งงนะครับนึกภาพไม่ออก ผมเลยคิดอะไรที่มันแปลกใหม่ออกมา แต่ ทำแล้วได้ผลสุดๆนะครับ เลยอยากจะมาแชร์เพื่อนๆกันนะฮะ ผมอยากให้เพื่อนๆหาอะไรมาพันคอเน็กไทหรือผ้าพันคอก็ได้ แต่อย่างวันนี้ผมมี ยางที่เอาไว้ยืดอยู่เดี๋ยวผมจะเอามาใช้ให้ดูนะครับสักครู่เดียว
A few minutes later.
สำหรับใครที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับลองจินตนาการทำดูก่อนก็ได้ครับมันไม่ได้เข้าใจอะไรยากขนาดนั้นเดี๋ยวนะอันนี้เมื่อวานให้ลูกศิษย์เหยียบหรือเปล่าเนี่ย นั่นไงว่าแล้วมีรอยเท้าเดินเพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อ FC ครับ พันไปเลยครับ พันไป ล็อกไปด้วยปึ๊บ แน่นตับนะครับ ถ้าคลิปนี้ถ่ายไม่จบก็แสดงว่าขาดอากาศหายใจตายไปก่อนนะเพื่อนๆโอเคมา เราได้เน็กไทเราได้ผ้าพันคอแล้ว เมื่อเพื่อนๆจด setup ลงไปนะ เพื่อนๆจะเห็นช่องว่าง ระหว่างผ้าพันคอกับตัวนะครับช่องว่างช่องเล็กๆนี่แหละสำคัญมากๆผมอยากให้เพื่อนมีความรู้สึกว่าตอนขึ้นเนี่ย แขนซ้าย ลอดใต้ผ้าพันคอขึ้นมาปึ๊บ และตอนลง แขนขวาไหล่ขวา ลอด ผ้าพันคอลงมา ลักษณะนี้นะครับสิ่งที่ได้หลายเรื่องมากๆนะครับหนึ่ง ได้เรื่องการ กดซีกขวาให้ต่ำกว่าซีกซ้ายซึ่งโปรทุกคนเป็นแบบนี้นะครับนักกีฬาทุกคนนักกีฬาที่ดีเป็นอย่างนี้แทบทั้งสิ้นนะครับซีกขวาต่ำกว่าซีกซ้าย และอีกอย่างหนึ่งมันทำให้เราเก็บไม้กอล์ฟและแขนขวาไว้แนบลำตัวได้ โดยที่เราไม่ต้องพยายาม และเข้าใจฟีลลิ่งได้ง่ายกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆขึ้นลอด ลง ลอด แบบนี้นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าถ้าความยากเต็ม10ผมให้แค่3แค่4นะครับไม่ได้ยากมากนะครับ ลองตีดูฮะ จริงๆผมไม่อยากใช้ตีให้ดูเลยนะแต่ว่าเพื่อให้เห็นภาพเนาะ จริงๆจินตนาการเอาก็ได้นะครับไม่ต้องทำอะไรที่มันลำบากขนาดนี้นะครับ โอเคมา ขึ้นลงใต้ผ้าพันคอนะครับ ขึ้น ลง ฟีลลิ่งประมาณนี้นะครับ ลองดูอีกที จัดให้ตรงก่อนนะครับ ลมแรงเหลือเกิน เอาใหม่ขอพันใหม่ปึ๊บ ระหว่างพันอยู่ก็ฝากไว้ด้วยครับ My Swing Golf Center นะครับ แล้วก็ ขอบคุณสปอนเซอร์ตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ PRGR สิงห์ Corporation แล้วก็ไดยากอล์ฟนะครับอ้าวมาดูกันต่อ ขึ้นให้มีความรู้สึกว่าลอดใต้ผ้าลอด ลอด โอเค เอาออกเถอะนะครับ จินตนาการเอาดีกว่า ความรู้สึกประมาณนี้นะครับ เป็นไงเพื่อนๆถุงสวยไหมได้ถุงมาใหม่สวยนะ VRGR ขอบคุณด้วยนะครับ เป็นแบรนด์ที่น่ารักกับผมมากๆนะครับน่ารักมาโดยตลอดนะฮะ โอเคเมื่อเราสามารถ เข้าใจ get feeling แล้วนะครับ ลองตีลูกเลยนะ ให้รู้สึกว่าขึ้นลง มือลอดใต้ผ้าพันคอไว้ จะสังเกตได้ว่าตอนลงซีกขวาต่ำกว่าซีกซ้ายชัดเจน ขาซ้ายซีกซ้ายถูกเหยียดขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ และถ้าจะสังเกตให้ดีสีข้างด้านขวาผมเนี่ยเหมือนถูกเตะนะครับเหมือนถูกใคร เข่ามาใส่นะครับ มันเลยเกิดอาการพับคันช์แบบนี้นะครับ ลักษณะนี้ถ้าเพื่อนๆมีภาพ ตอนซ้อมที่เป็นแบบนี้ก็ถือว่ามาถูกทางแล้วนะครับ ลูกที่ออกไปก็ค่อนข้างที่จะ โด่งได้ระยะนะครับโดนดี ก็ประมาณนี้ครับวิธีการฝึกซ้อมหวังว่าดีลนี้จะ ช่วยปลดล็อกให้เพื่อนๆหลายๆคนได้นะครับลองไปฝึกซ้อมกันดู ดิวที่ดีนะครับวิธีที่เหมาะกับเรา มัน อาจจะมีแค่วิธี2วิธีแค่นั้นนะครับถ้าคุณเปิดผ่านมาเจอคลิปนี้ลองไปทำแล้วมันเหมาะสมกับคุณ ผมยินดีด้วยดีใจด้วยนะครับ โอเคครับสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โปรภูมิและ My Swing Golf Center เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมามอบให้อีกติดตาม คอยรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโปรภูมิขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ